สาลวโนทยาน สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราเห็น สถูปพุทธปรินิพพานที่ด้านหน้าของเรานั้น เป็นสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ส่วนกลมๆด้าน หน้าก็จะเป็นพระพุทธรูป ที่ ปางอนุหสีหสายาส แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นต้นสาละ สาลวโนทยานก็เป็น ส่วนหนึ่งสำคัญที่ เราทั้งหลายควรที่จะรู้และเข้าใจแล้วก็ ไป บูชาสักการะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปลงอายุสังขารที่เมืองปาบาลเจดีย์ เมืองไวสาลีว่าหลังจากนี้ไป3 เดือนเราตถาคตเจ้าเสด็จไปปรินิพพาน หรือจะปรินิพพานเหตุผลที่พระเจ้ามา ปรินิพพานที่กุสินาราก็ด้วยเหตุผล3ประการ 1เพื่อแสดงสุทัศนสูตร 2เพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้าย 3เพื่อแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ในครั้งก่อนที่พระองค์เป็นเจ้าจักรพรรดินามว่าสุทัศนะ ในเมืองนี้ก็จะมีการฟังธรรมมีการ ให้ทานรักษาศีลตลอดเวลานะครับเป็นเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่สุดท้ายพระองค์ก็ได้ นิพพานได้สวรรคตที่เมืองนี้ นี่คือ เพื่อจะแสดงว่าพระองค์ก็ได้สร้างบุญบารมีมา ที่เมืองนี้ ประการที่2เพื่อ โปรดศิษย์คนสุดท้าย ศิษย์คนสุดท้ายในครั้งก่อนที่ สุภัททะ ท่านเป็น เรียกว่า ในครั้งพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ได้ มีพี่ชายชื่อว่า อัญญาโกณฑัญญะ สองพี่น้องก็ทำบุญทำกุศล เสร็จแล้วก็พี่ชายก็อยากจะทำบุญ ก็บอกน้องชายว่าเราจะทำบุญแต่ว่า น้องชายก็ไม่ทำ แล้วก็บอกว่าให้พี่ แบ่งนาเป็นสองส่วน พอเสร็จแล้วก็ ทำบุญ แล้วตั้งความปรารถนาไว้เป็นผู้บรรลุธรรมเป็นคนแรก ดังนั้นพี่ชายท่านก็คือท่านยาโกณฑัญญะได้ ทำบุญแล้ว9ครั้งแล้วก็ได้ ปรารถนาไว้ แล้วก็สมปรารถนา ส่วนน้องชายสุภัททะก็ไม่ได้ ทำแต่ว่าในยุคมาหลังๆก็ทำแต่ว่ามันก็ความ ที่มันช้าไปจึงมาเป็นสาวกองค์สุดท้ายอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ ให้เราได้คิดว่าถ้าเราเป็นคนที่ คิดช้าทำช้ามันก็เป็นเรื่องที่โอกาสที่จะ พลาดได้แต่ว่าสุภัททะก็เป็น สาวกองค์สุดท้ายที่เข้ามา แต่ว่าพุทธเจ้าก็ เรียกว่า นอนประทับในระหว่างนางรังคู่ครับ ภิกษุทั้งหลายก็ห้ามไว้ครับแต่ว่าพระองค์ก็ได้ความเมตตาจึงให้สุภัททะเข้ามา สุภัททะก็ได้ถามเรื่องของ ปัญหา3ข้อคือ สมณะในนอกพุทธศาสนามีไหมสังขารที่ว่าเที่ยงมีไหมแล้วก็ รอยเท้าในอากาศมีไหม พระองค์ก็ได้ตอบปัญหาว่า ใน สมณพราหมณ์ในที่นี้หมายถึงพระอรหันต์นะ ถ้าในนอกศาสนาไม่ได้มีผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ก็ไม่มีพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็มีอยู่ในผู้ที่เดินทางตามอริยมรรคมีองค์8เท่านั้นจึงสามารถที่จะ ถึงความเป็นพระอรหันต์ได้หรือว่าเป็นผู้ที่ เห็นแจ้งเห็นจริง ในอริยมรรคได้ อันนี้ก็พระองค์ก็ยืนยันไว้ แล้วก็สังขารที่ว่าเที่ยงก็ไม่มี อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าได้แสดงให้เราได้เข้าใจครับ แล้วก็ท่านก็ได้ขอบวชแล้วก็เร่ง ปฏิบัติก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นสาวกองค์สุดท้าย ดังนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้บอกให้แก่ พระสงฆ์ทั้งหลายได้ถามแต่พระสงฆ์ทั้งหลายก็ไม่ได้ ถามแต่ว่ามีพระนนท์ได้ถาม ว่าในครั้งก่อนที่ พระพุทธเจ้าหรือว่าพระสงฆ์บาสิกา ระลึกถึงพระเจ้าก็ต้องไปบูชาที่กุฏิที่ ต่างๆแต่ว่าหลังพุทธปรินิพพานแล้วจะให้ กุลบุตร